งานนี้เรียกได้ว่าสุดช้ำใจเมื่อ บอย ปกรณ์ได้บอกน้องวันใหม่ว่าไม่ใช่น้องสาวแท้ๆของบ้านฉัตรบริรักษ์ค่ะ หลายคนคงทราบกันดีว่าน้องวันใหม่หรือว่าลูกบุญธรรมของคุณแม่งามทิพย์หรือที่รู้จักในนามคุณแม่ของพระเอกหนุ่มบอย ปกรณ์และสองเฮียอย่างเฮียหน่องและเฮียพัดโดยบอยได้นำน้องวันใหม่นั้นมาเลี้ยงเป็นน้องบุญธรรมจากมูลนิธิสถานสงเคราะห์ที่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะซึ่งพอวันใหม่อายุครบหกขวบเริ่มโตขึ้นทั้งหน้าตาและความสามารถก็เรียกได้ว่าทางบ้านเขายังเห่อน้องคนเล็กอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวแต่งานนี้หนุ่มบอยเขาก็เจอหลายกระแสข่าวโจมตีค่ะบางก็บอกว่าที่บอยรับวันใหม่เป็นน้องบุญธรรมน้องโตแล้วจะมีปัญหาถ้ารู้เรื่องว่าไม่ใช่น้องสาวแท้ๆในสายเลือดโดยทางด้านบอยเองก็กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าเรารับเขามาเป็นน้องบุญธรรมเป็นลูกบุญธรรมของแม่เราค่อยๆบอกเขาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วเราไม่ได้ตั้งใจปิดเขาโตขึ้นมาเขาต้องรู้อยู่แล้วเราค่อยๆบอกเขาไปอาจจะอธิบายตามวัยที่เขาเข้าใจไปเรื่อยๆเราไม่เคยปิดเขาถ้าเขามาถามก็บอกทุกวันนี้เขาก็รู้ว่าเรานั้นจะคอยสอนเขาว่าถ้าโตมาแล้วโตมาด้วยความรักจากสองบ้านนะบ้านสถานสงเคราะห์และบ้านเราเราก็จะพยายามให้เขานั้นสมบูรณ์ที่สุดแต่ท้ายสุดแล้วไม่ว่าเขาจะเป็นใครแต่สิ่งที่น้องวันใหม่ได้รับไม่เคยขาดเลยนั่นก็คือความรักจากครอบครัวนี้นั่นเองค่ะ